ซึ่งไมค์ TNW ตัวนี้นะครับ จะมาแก้ไขปัญหาที่เวลาเราพูดแล้วเกิดเสียงรบกวน หรือว่าเวลาที่เราถ่ายไกลๆจากกล้องแล้วเกิดว่าอาการเสียงเบาเสียงไม่ชัด เอาเลยฮะเริ่มเลย ทดลองกันสดๆตรงนี้เลย ใช้ง่ายมากเพียงเสียบแจ็คเข้าไปที่ก้นโทรศัพท์แล้วเราก็ดึงไมโครโฟนออกมาจากเคส ตอนแรกมันจะเป็นสีน้ำเงิน ถ้าขึ้นเป็นสีเขียวก็แสดงว่าไมค์ตัวนี้เชื่อมต่อแล้ว จะมีปุ่ม2ปุ่มนะฮะปุ่มด้านบนจะเป็นปุ่มเปิดปิด แล้วก็ปุ่มด้านล่างนี่จะเป็นปุ่มกดสำหรับตัดเสียงรบกวน ส่วนการเพิ่มเสียงเราสามารถเพิ่มเสียงไมค์ให้ดังขึ้นได้ โดยการกดสั้นๆด้านบนหรือว่าเบาเสียงลงโดยการกดสั้นๆด้านล่าง โอเค เราจะลองเพิ่มเสียงดูหนึ่ง เสียงรบ เป็นไงครับชัดไหม ทีนี้เราลองไปดูว่าถ้าเราไปอยู่ระยะไกลๆเนี่ยเสียงจะเป็นยังไง ระยะที่1ครับ ระยะที่2ระยะที่3